<laughs> นี
น่ี่บอกแล้วยังไงมันก็ต้องมีตัว
เล็ก เดี๋ยว
มันไม่กลับนะ มันมาจนทัน
โอ้โหไซส์แต่ที
สองกับเหยื่อดุกดิก
ไม่ใช่ไซส์น้อย
มันอายกล้องนะ จะเลิกตีอยู่แล้วจะไปย้ายหมายไปหมายอื่นแล้ว ก็มาเจอแล้วก็ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเวลาแหวงไป นี่ทะลุปากเลยไหมทะลุปากบนเลย อันไงแหวงอย่าดับเครื่อง
นั่นไง นี่ไง จะไม่กัดได้ไง
กี่ตัวนะโอ้โหจริงๆด้วย เอ้าป่าลูก ตอนเช้าของวันที่อากาศหนาวสุดๆขี่รถฝ่าดงหมอกกันมาเพื่อมาลองเหยื่อใหม่ตัวนี้ ไอ้ดุกดิกนะขนาดเล็กมากเท่านิ้วก้อยเองเห็นไหมเท่านิ้วก้อยเองความยาวก็น่าจะประมาณ6 เซน ครับน้ำหนักเท่าไหร่ ไม่รู้ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานยังไม่ได้ชั่งยังไม่ได้อะไรเลยขนาดเบ็ด 3 โอนะลองมาดูกัน วันนี้มันจะทำผลงานได้ไหมตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กหัวมันจะส่ายท้ายมันจะสะบัดตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊ก ถ้านึกต่อนึกถึงเมื่อก่อนคือจอร์ด หัวสายท้ายตาบ้าเจตอมมันร้องเพลง
ตายไปแล้วคนร้องอ่ะ
ร้องตายแล้วเหรอ เป็นอดีตไปเลยบอก
อดีตที่ไม่จดจำ
นี่เป็นคลองน้ำมาใหม่นะเขาสูบน้ำใส่มาแต่คลองดั้งเดิมตัวนี้มันค่อนข้างจะมีปลาอยู่แล้วเราเลยแวะมาลองดูหน่อย โอ้โหตีไกลแล้วเนี่ยหวะ เล่นครับ หัวสายท้ายซาบาด มันคือไอ้จอร์ดรีเทิร์นนะมันตัวเล็กมาก ไม่ต้องเขย่าขันไม่ต้องอะไรนะกอมาเฉยๆมีเสียงที่ปลายหางบ๊อกบ๊อกบ๊อก นะเหมาะกับปลาช่อนอยู่นะ มันตีไกลด้วยสิ นี่ถ้ากูเป็นปลากูโดดจับแล้วกูอดใจไม่ไหว ชื่อเสียงเรียงนามเขาคือไอ้ดุกดิก ลองตีไปเรื่อยๆ หมอสัตว์
นี่
ฮะ
น้ำบอล น้ำบอล
อารีนาเออได้ เอไลอารีนา
อันนี้อันนั้น เดี๋ยว บันดุงอารีนา นี่
นี่บอกแล้วยังไงมันก็ต้องมีตัว
เล็กใหญ่ได้หมด
โอ้ยแก้มแตกอีกแหวงดูดิเล็กใหญ่ได้หมดไอ้ดุกดิกเช้านี้
จัด
บอกได้คำเดียวเลยว่าแม่งสุดเจ๋งจริงๆตึ๊บกึบกับเลยนี่
ออกแก้ม
ออกแก้มแก้มระเบิดปล่อยได้วะล่ะ
ได้อยู่
ฮะ โอเคฝากผลงานนะครับผมดุกดิก เหยื่อเล็กนะทำเพื่อมาล่าปลาโดยเฉพาะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงโอเคสุดยอดดุกดิก เยอะนะใส่เมื่อกี้ปลากัดจุ๊บปล่อยเลยให้มันกลืนเหมือนหนอนเลย หนอนยางเลยโอเคไปลุยกันต่อ
ดุกดิกดุกดิก
เดี๋ยวเอาไปกินในท่อเลยนะเมื่อกี้เห็นป่ะ
อืม
แต่เราต้องขยับหน่อยให้มันมีพื้นที่นะ
เดี๋ยว
มันไม่กลับนะ มันมาจนทัน
โอ้โหไซส์แต่ที
นะ
ไม่ใช่ไซส์น้อยๆเนี่ย
มันมาจนทันแล้วด้วย กูไม่ได้ลากเหยื่อเร็ว ที่สองกับเหยื่อดุกดิก มันอายกล้องนะ จะเลิกตีอยู่แล้วจะไปย้ายหมายไปหมายอื่นแล้ว ก็มาเจอแล้วก็ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเวลาแหวงไป นี่ทะลุปากเลยไหมทะลุปากบนเลย เวลาให้ตากล้องเราเดินไปเอารถที่ไรมันจะเป็นอย่างนี้บ่อย นะ ก็ ไปสนใจมัน ไป เจอกันใหม่ดุกดิกคลิปหายไม่เป็นตัวเดี๋ยวดูก่อนดุกดิกหน้าตาไงวะ
ตาย
เอ้าแหวง อึ๊บ เดี๋ยวดันออกมาก่อนเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบเบ็ด 3O นะ แบบส่งยาวๆเลยนะเมื่อกี้ยาวแล้วกลืนยาวเลยนี่ดุกดิก แต่ที่นิ้วก้อยแต่อร่อยจริงดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไป แล้วหนึ่งเล็กเรา ระดับเครื่องครับพี่เล็ก อันใหญ่แหวง อันใหญ่แหวงอย่าดับเครื่อง รู้สูตรยังแหวง ว่าเขาห้ามดับเครื่องเฮ้ยนั่นหนึ่งแม่งพูดจริงว่ะแหวง ห้ามดับเครื่องเนาะ
สุดจัด
โอ้โหสุดจัดสินี่มุนอุ้ยปุ้ยปะเนี่ยเอาออกได้บ่ล่ะ เอ้ย
มัดมัดมัด
ตัวที่สามกับอีนุ่มนิ่ม จักสิเอาออกได้หรือบัว
ทำไม
โอเคฝากไว้ด้วย อีดุกดิกขนาดเล็กเท่านิ้วก้อย ดุกดิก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  โอเค
มันต้องเป็นอยู่แล้วเก๋า
มันอ้วน
เดินกระปีกระปีแต่นั้นปวดขา ยังไม่ยอมรับแม่แต่ก่อน
ยังไม่ยอมรับ เอาแหวะ คือบอกกัดครับ
วันนั้นกัดนะตรงนี้
มันน่ากัดจะได้มึงดูดิ
วันนั้นวิ่งไปแต่นี่นะ
ไหน
มันวิ่งไปแต่นี่เลยวิ่งไปนู้นมันไปสุด
ไปรอกัดอยู่ตรงนู้น
เออวิ่งไปรอดักตรงนั้นผมตีดักฝั่งนู้นอ่ะ
ปวดจี
กัดเสยเฮ้ย แสดงว่าแล้วอากาศมันเย็นแล้ว นั่นไง นั่นไง นี่ไง จะไม่กัดได้ไง
บอกแล้วไง มันต้องมีตัว โอ้ตัวนี้ ทะลุเหมือนเดิม
เต็มคำ
เต็มคารูเวล เข้าข้างปาก สุดยอดเลยกับอีดุกดิกไงดุกดิกนี่มันกับปลาตัวแค่นี้นะไม่เหลือหรอก แต่โชคดีของปลาตัวนี้คือวันนี้ผมไม่อยากกิน นะ เรามีสต็อกเยอะ อ้วนดีนะเนี่ยเนาะ
ช่วย
ตัวใหญ่เลยแหละ
รุ่นนี้
ใสสวยรุ่นนี้เลยกำลังต้มยำเลย กำลังต้มยำทำแกง ฮะฝากผลงานน้องดุกดิกด้วยเดี๋ยวปลดให้ดู ทะลุแก้มทุกดอกเบ็ด 3 โอกึมดึม ไป อุ้ย นู่นอ้าว
หายเลย
เฮ้ยมันแอบอยู่นี่เดี๋ยวกูจะตามไปตกมันอีกทีได้ไหม นี่มาดูกันเหยื่อดุกดิก จากค่ายบอยเทพวันนี้เป็นตัวที่4แล้วนะ เราตกปลาแค่เทสเหยื่อไม่เอาปลาเห็นไหม ดุกดิกตัวเท่านิ้วก้อยใหญ่กว่าหำไอ้แหวงหน่อย แค่นั้นเองดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปต่อ
ผมใหญ่กว่าอีก
ฮะ
ใหญ่กว่าอีก
นู่นไปแล้วแหวงไปนู่น ตุ่มหน่อยไปเว้ยเดี๋ยวหน่อยไปเว้ย
ดอกเล็กดอกเล็ก ใช่ครับ ทำช่อง YouTube ครับ
อุ้ยเนี่ย โอ้ใหญ่แล้วเกิน
กัดไว้กัดไว้
ไม่เอาแล้วเข็ด <laughs> มันรู้แล้ว
ก็ถ่ายไปอย่างงี้ไม่ติดควายด้วย
ติดครับ
ก็โน่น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 ตีตรงหลัก
ฮะ
ตีไปตรงหลัก
หลักนั่นน่ะ กี่ตัวนะโอ้โหจริงๆด้วย กี่ตัวนะโอ้โหจริงๆด้วย เอ้าป่ารู้จริงด้วยอ่ะอยู่ตรงหลัก
บอกอยู่ตรงหลักก็อยู่ตรงหลัก แต่ลูกปลา ไม่ป๊อก
อ้าว
ไปดู
<laughs> นึกว่าปลาช่อน ปลาโถ เฮ้ย ตัวน้อยกัดดุกดิก ป่าเขาบอกไงป่าชี้หมายด้วยป่าชี้หมายเดียวเลยนะ
ที่หมาย
สุดยอดจริง
มันไล่กัดเลยปลาน้อยอยู่ที่
จะดูป๊อก
ป่าที่ปลาเป็นไหมเนี่ย ไม่เป็นนะหวานแหไหม เอาเวลาไหนไปเนาะ เก็บฝูงนี้กี่ตัวครับเนี่ย
102
โอ้โห แล้วมันตกตัวเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไม่มีราคาตอนนี้
ถูก
เนาะตอนนั้นแพงมากเลยนะตอน
7-8 หมื่นแสน ตอนนี้2 เกือบ 30,000
2-3 หมื่นเองเหรอ
เราตัวใหญ่นะ
เหรอแล้วไอ้ลูกตัวน้อยครับ
ตัวน้อยกัน 10,000 7-8 พันตามเสีย
ตามแต่
ของป่าเลี้ยงไงตรงนี้เหรอ
ตามราคา
คอกตรงนี้เหรอ เยอะเนาะ
เข้าไปในล้อมเขาอยู่
ให้มันเลาะให้เข้าไปเลยครับ <laughs> ครับ ไปตัวที่5ของวันนี้ละ ชาโดกัดดุกดิกเหมือนกัน
ได้ตัวละ
ปล่อยหมดครับผมไม่ค่อยเอาไปมากินไหม เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมเอาให้
อ๋อทำอยู่ตรงนี้เฉย
ทำ บางทีผมก็เอาไปกินแต่ว่าไอ้ที่นู่นมันถ้าผมได้ปลาผมมีปลาขังแล้วผมจะไม่เอา
อ๋อ
เยอะแล้ว
ลูกน้องที่บริษัทก็มีโอ ก็ไม่ค่อยนี่ ตัวนี้ช่อนแน่นอน ตัวนี้ช่อนแน่นอนจ้า ขึ้นมาเลยจะเอาไปให้ลุง นี่แน่
รับแนว
ไอ้ดับแนวนี่สอยเข้าปากด้วยเบ็ดเล็บเหยี่ยว ไปลุยเดี๋ยวไปให้ลุงกัน เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปให้แกทีเดียวแกหนีไปยังว่าไหว